สวัสดีค่ะ เราชื่อเมษา เราอยากให้คนที่ได้เห็นคลิปนี้ ช่วยฟังสิ่งที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ด้วยค่ะ สากำลังถูกคุกคามโดยตัวสาอีกคน มันจะเอาซากสัตว์มาทิ้งไว้ที่หน้าห้อง แต่มันไม่ใช่ฝีมือสา พูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อ ตอนนี้สาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ สาไม่รู้จะทำยังไง อยากจะบอกให้ทุกคน ที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าอย่าไปเชื่อมัน มันไม่ใช่สา มันคือปีศาจ หรือที่เขาเรียกกันอีกชื่อว่า Doppelganger มันไม่มีเงา ไม่รู้แหละ มันไม่ควรจะมีตัวตนด้วยซ้ำอ่ะ ไปไหนแล้วอะเชี่ยมันต้องการอะไรวะ
ก็ต้องการให้มึงหายไปไง
ตายมึงตาย